สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะที่ สอง กรกฎาคมนะคะ เซลล์เจี๊ยบนะคะ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดสมบูรณ์แทรคเตอร์ สองพัน จังหวัดบุรีรัมย์นะคะอาพอดีมีโปรออกใหม่ล่าสุดนะคะอ่าเป็นโปรยกเซตนะคะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ชิ้นนะคะอ่าในรุ่นของ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะคะ หรือ ห้าสิบ แรงม้าเทอร์โบของเรานะคะ อ่าได้อะไรไปมั่งนะคะ ในราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะ แรงสุดคุ้มสุดในรอบปีนะคะอ่าได้ตัวรถ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ ห้าสิบ แรงม้าเทอร์โบ ใบมีด ผานพวนนะคะ โรตารี่ ชุดยกล่อง ชุดขุดมัน แล้วก็ตัวค่าสปริงนะคะ ค่าติดผานนะคะ ใน เจ็ด ชิ้นนะคะ ในราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะอ่ายังไม่พอนะคะอ่ารับเซ็ตไส้กรองนะคะ บวกน้ำมันเครื่องนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะอ่าปืนฉีดน้ำปั๊มลม เซ็ตของแถมเครื่องมือเบื้องต้นนะคะอ่าและก็อีกหลากหลายมากมายนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจแล้วพร้อมรับรถนะคะ สามารถเข้าไปติดตามในเพจได้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด เท่านั้นนะคะ ของสมบูรณ์แทรคเตอร์นะคะ บุรีรัมย์นะคะ ถ้าใกล้สาขาไหนสามารถเข้าไปได้ทุกสาขาของบุรีรัมย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาใหญ่บุรีรัมย์สาขานางรองนะคะ สาขาห้วยแถลง สาขาหนองบุญมากนะคะ เซลล์ยินดีให้บริการทุกสาขานะคะ รีบๆกันหน่อยนะคะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ชิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ